ลมหนาวเดือนธันวาคมพัดหวีดหวิว ยอดดอยอินทนนท์ถูกปกคลุมด้วยหมอกหนา ฉันมาที่นี่กับเพื่อนสนิทสองคน จุดหมายปลายทางของเราคือวังน้ำมรณะ วชิรธาร น้ำตกที่เล่าขานกันว่ามีวิญญาณสิงสถิต เราเดินลงบันไดหินที่ทอดลงไปสู่เบื้องล่าง ยิ่งใกล้ตัวน้ำตก อากาศก็ยิ่งเย็นเยือกจนขนลุกเกรียว กลิ่นธูปจางๆลอยมาแตะจมูก ทั้งที่บริเวณนั้นไม่มีใครจุดธูปเลยสักคน เมื่อถึงริมน้ำตก ภาพที่เห็นเบื้องหน้าทำเอาฉันแทบหยุดหายใจ สายน้ำสีขาวโพลนไหลลงมากระทบโขดหินเบื้องล่าง เกิดเป็นละอองน้ำฟุ้งกระจายไปทั่ว เพื่อนคนหนึ่งเดินเข้าไปใกล้ขอบน้ำตกเพื่อถ่ายรูป ฉันห้ามปรามแต่ก็ไม่ทันแล้ว ทันใดนั้นเอง เงาในน้ำกลับขยับช้าๆ ไม่สัมพันธ์กับร่าง ราวกับว่ามีใครอีกคนอยู่ในนั้น เงาในน้ำยื่นมือออกมาคว้าตัวเพื่อนของฉันไว้ ฉันกรีดร้องสุดเสียง เพื่อนอีกคนรีบดึงตัวเพื่อนที่กำลังจะตกลงไปในน้ำขึ้นมาได้สำเร็จ พวกเราพากันวิ่งหนีขึ้นบันไดอย่างไม่คิดชีวิต หันกลับไปมองอีกครั้ง น้ำตกยังคงไหลแรง แต่เงาประหลาดนั้นหายไปแล้ว คืนนั้นเราพักกันในบ้านพักบนดอย ฉันนอนไม่หลับ ภาพเงาในน้ำยังคงติดตา ฝันร้ายตามหลอกหลอนตลอดทั้งคืน รุ่งเช้า พวกเรารีบเดินทางกลับกรุงเทพ โดยไม่คิดจะกลับไปที่วังน้ำมรณะอีกเลย หลายปีผ่านไป ฉันยังคงจำเหตุการณ์ในวันนั้นได้ดี มันเป็นประสบการณ์ที่ทำให้ฉันเชื่อว่า วิญญาณมีอยู่จริง และบางครั้งพวกเขาก็ปรากฏตัวให้เราเห็นในที่ที่เราคาดไม่ถึงที่สุด